มาจ้าพี่น้องมาเก็บถั่วเฮเซลนำยายแอ๋วอีกจ้า เพิ่นน่ะ แก่แล้วพอเอาแล้วพวงบักใหญ่เลย เพิ่นแก่พอเก็บกันแล้วจ้า เอ้า ทันแก่บ่นั่น ทรงอ่อนอยู่แท้ เหลียวบ่เห็นปานใด อู้แก่แล้วจ้าแก่แล้ว แก่แล้วเอาได้อยู่จ้านี่ เบิ่งจ้า อู้นี่อีก เหลียวบ่เห็นบ่เห็น ค่อยๆจับเพิ่นสิเหี่ย เหี่ยลงไปเหลียวนำบ่ทันหาบ่พ้อจ้า โอ้โอ้ล้มซะเนาะ จ้า เงยจนว่าปวดคอ <laughs> เงยเหลียวหาถั่วแม่จ้า เห็นน้อยๆจั่งซี้อย่าว่าเด้อเนื้อเต็มอยู่เด้อจ้านี่เพิ่นแก่แล้ว ป๊าด ในบักใหญ่เลยเอาได้บ่เนี่ยซะเบิ่งมันอ่อนอยู่ติ อันนี้เอาได้จ้านี่ อันนี้หลุดออกมาแล้วเอาได้ อันอื่นเอาได้บ่ อันนี้ก็เอาได้เดะนี่ ทางใต้เนี่ย แต่ว่าอีกสองในนั้นเอาบ่ได้ดอกมัน ยังอ่อนอยู่สองอันนั้น ป๊าดเบิ่งนี่นำยายแอ๋วจ้าอยู่ข้างถนนหนทางแหม ดกคัก แต่ว่าบ่ทันได้แก่หมดจ้าที่แก่แล้วก็มีที่บ่ทันได้แก่ก็หลาย สิเบิ่งดูอันที่แก่แล้ว อันนี้แก่แล้วนี่นี่ อันนี้แก่แล้วบ่ได้เด้นี่ เห็นบ่จ้านั่นเพิ่นสิออกเป็นสีน้ำตาลจั่งซั้นล่ะเพิ่นแก่แล้ว เอาได้อยู่มั้งนี่ เอาได้อยู่จ้านี่ มาเบิ่งเด้อ แก่ไปนี่ อู้แก่แล้วแก่แล้วหลุดขวนแล้ว นี่ก็แก่แล้วเด้อจ้านี่ คำเบิ่งก่อนเตาะเบิ่งก่อนนั่นคันหลุดก็เอาได้ อันนี้เอาได้แน่นอนนี่ อันนั้นได้บ่ โอ้ยหลุดจ้อย บัดนี้สิแกะเอาพวงนี่จ้าละเบิ่ง สิแกะเอาเฉพาะอันที่เอาได้ โอ้ยเหี่ย อัน หลายตั้งแต่อัน อ่อนๆค่ะบ่ทันได้แก่ต้นนี่ โอ้ยจับบ่ถนัด ยายแอ๋วดูถูกว่าเพิ่นในน้อย บ่เอาเพิ่นแต่ก่อนโอ้ยเหี่ยอีกละ แต่คลิปก่อนๆน่ะจ้าแล้วเบิ่งตั้งแต่แท้นั้นนวลเพิ่นหลาย เดี๋ยวจักหน่อยสิพาเบิ่งนวลทางในเพิ่นเด้อจ้าในน้อยๆนี่ นวลเต็มอยู่เด้นี่ อยู่ข้างรั้วข้างถนนคือเก่าล่ะจ้า พู้นน่ะลางอันคือสิแม่นในหล่นลงไปเราไปต้องไปซุนนะเพิ่นพอเอาแล้วเพิ่นแก่แล้วแหม เพิ่นเลยเหี่ยเลย หลุดเลย โอ๊ย ให้ซื้อกินก็บ่แพงดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่ามักหามันม่วนดีแหมจ้า คันได้เข้าป่าได้หาเก็บของป่าเองม่วนดี มาเก็บอีกอุ้มหนึ่งจ้า น้อยแน่นใน สิได้ค่อยๆเก็บ มันสั่นหล่นหมดเดะนี่ อุ๊ยเหี่ยโอ๊ยขนาดว่าค่อยยังหลุดมืออยู่ เฮ้ยเงิดเจ้าของหลาย โอ้โทษทีจ้ะลืมเบิ่งเลน เบิ่งนี่จ้า ว่ามันสิเอาบ่ได้แล้วเบิ่ง หล่นแล้ว ร่วงแล้ว ร่วงหล่นแล้ว หลุดขวน <laughs> เพิ่นหลุดออกจากขวนแล้ว เอาได้ แดดออก เบิ่งยายแอ๋วสิพาเบิ่งในน้อยๆ ที่เก็บมาหนึ่งหั้นจ้า สิพาเบิ่งเนื้อถั่วเพิ่นว่าเป็นจั่งใดทางใน คือที่ยายแอ๋วเว้าอีหลีบ่ว่าน้อยแน่นใน พุ้นน่ะจ้า เห็นบ่ มีแต่ถั่ว เบิ่งดูพุ้นน่ะ ตรงคือหยังนี่ ทางในเพิ่น กินดิบก็แซ่บ เอาไปอบก็แซ่บจ้า แต่ว่ายายแอ๋วมักกินดิบแซ่บกว่า มันขนาด เหลียวเห็นบ่จ้า แล้วเบิ่งแต่ละพวง ป๊าด พุ้นน่ะ โอ้ย เหี่ย นี่จ้า นี่ นี่ อุ้ย นี่อีกพวงหนึ่ง ขอโทษนะจ้า บ่เห็น นี่ ป๊าด อย่างงามเลย แต่พวงใหญ่ๆ แต่เบิ่งหล่นแล้วก็มีพุ้นน่ะ ป๊าด ให้ปาดอีกซะเถาะ แล้วเบิ่งพวงนี้ ยายแอ๋วได้ดึงขึ้นมา เพิ่นอยู่ต่ำๆ แม่จ้า อยู่นั่น อยู่ใต้ท้องร่องนั่น เก็บแบบใดล่ะบาดนี้ <laughs> ย้านพี่น้องบ่ได้เห็นตอนเก็บนำแหม โอ้ เหี่ย โอ้ หาบ่พ้อเด้บาดนี้ หลุดง่ายหล่นง่ายเหี่ยหมด พยายามกองลงมาเอา ทางใต้ก็เป็นท้องร่องเลิกๆ แม่จ้า เก็บตื่มอีกจักหน่อยก็สิเมือบ้านแล้วล่ะจ้า เบิ่งจ้า แห้งแล้วแก่แล้ว โอ้ เหี่ยอีกละ เออ อย่าเหี่ยไวหลาย ขนาดว่าเบาๆ ค่อยๆ เด้อนี่ บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิพาเบิ่งถั่วเฮเซลที่ยายแอ๋วไปเก็บมามื้อนี้จ้า มาฮอดบ้านแล้วจั่งค่อยเอามาใส่กะต่าน้อย พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำงามๆ ตอนไปเก็บนั่นพายถุงย่ามเก็บเอาจ้า ได้ตั้งว่าหลาย มีแต่ในใหญ่ตรงๆ พ่องหลุดขวนเอง พ่องยายแอ๋วดึงออกจากขวนเด้อจ้านี่ ได้มาตุนหลายอีกแล้ว มาตุนไว้แต่กินอีกหลายอีกแล้วจ้า บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิได้จบคลิปเก็บถั่วเฮเซลอีกแล้วจ้า คลิปหนึ่ง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จ้า โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ